สำนักงานเกษตรอำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ ได้ชี้แจงการเตรียมการป้องกันและการบริหารจัดการภัยพิบัติ ในช่วงฤดูฝนปี 2568 และสร้างการรับรู้ การวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วม Flood Risk Map และอธิบายแนวทางการบริหารจัดการภัยพิบัติ ให้แก่ผู้นำชุมชน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และเกษตรกรในพื้นที่เสี่ยง ส่งเสริมการเกษตรทุกพื้นที่ เดินหน้าตามแนวทางจัดการน้ำท่วมภาคเกษตร 4 ระยะ เพื่อป้องกันและลดผลกระทบจากภัยพิบัติ ประกอบด้วย ระยะลดผลกระทบ ระยะเตรียมพร้อม ระยะตอบสนอง และระยะฟื้นฟู ระยะลดผลกระทบ ป้องกันความเสียหายล่วงหน้าก่อนเกิดภัย โดยวางผังแปลงเพาะปลูกใหม่ให้มีร่องระบายน้ำ และสร้างคันดินหรือประตูน้ำ รวมทั้งเลือกพันธุ์พืชและช่วงเวลาฤดูเพาะปลูกให้เหมาะสม ระยะเตรียมพร้อม เตรียมตัวก่อนภัยมาถึง โดยหมั่นติดตามพยากรณ์อากาศและช่องทางแจ้งเตือนภัยพิบัติ เตรียมแผนอพยพหรือเก็บเกี่ยวพืชกรณีฉุกเฉิน ระยะตอบสนอง บรรเทาผลกระทบในระยะวิกฤต เพื่อรักษาชีวิตพืชในแปลงปลูก โดยเร่งระบายน้ำออกทันทีเมื่อระดับน้ำภายนอกลด อาจใช้สารชีวภัณฑ์ เช่น เชื้อราไตรโคเดอร์มา ป้องกันโรครากเน่า ระยะฟื้นฟู เพื่อให้เกษตรกรกลับมาผลิตได้รวดเร็ว และมีรายได้หมุนเวียนทันทีหลังน้ำลด โดยปรับสภาพฟื้นฟูดิน พลิกตากหน้าดิน และเติมปุ๋ย พร้อมสนับสนุนการปลูกพืชอายุสั้นที่สามารถจำหน่ายผลผลิตหมุนเวียนสร้างรายได้ชั่วคราวหลังประสบภัยพิบัติ และช่วงเวลานี้เป็นฤดูการเพาะปลูกข้าวนาปี เมื่อทำการเพาะปลูกข้าว พืชไร่ พืชผัก หรือพืชอายุสั้นแล้ว เกษตรกรควรขึ้นทะเบียน หรือปรับปรุงทะเบียนภายใน 15 วัน หลังเพาะปลูก และไม่เกิน 60 วันก่อนเก็บเกี่ยว สำหรับไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชอายุยาว เกษตรกรควรแจ้งขึ้นทะเบียน หรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรหลังปลูกแล้วไม่น้อยกว่า 30 วัน หรือที่ยังยืนต้นอยู่ และสามารถเลือกเข้ารับบริการผ่านช่องทางการบริการของรัฐได้ 3 ช่องทาง โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ได้แก่ 1. แจ้งข้อมูลด้วยตนเองที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูก หรือจุดให้บริการที่เจ้าหน้าที่ประกาศไว้ 2. ผ่านเว็บไซต์ฟอร์มด้วยตนเอง 3. ผ่านแอปพลิเคชัน ฟาร์มบุ๊ก เฉพาะเกษตรกรรายเดิม แปลงเดิม เพื่อรักษาสิทธิในการได้รับความช่วยเหลือจากภาครัฐกรณีได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ ขอให้เกษตรกรติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศและข่าวสารจากหน่วยงานของรัฐอย่างใกล้ชิด และสามารถขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ และปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อพร้อมรับมือ ลดผลกระทบจากอุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝน